สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มวัฒนธรรมอีสาน วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับศิลปะการแสดงของภาคอีสาน การแต่งกาย แล้วก็จะมีคำถามในท้ายคลิปขอให้ทุกคนได้รับชมสวัสดีค่ะ
A few moments later.
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะครับ ลักษณะพื้นที่โดยทั่วไปของภาคอีสานเป็นที่ราบสูง มีแหล่งน้ำมาจากแม่น้ำโขง แบ่งตามลักษณะสภาพความเป็นอยู่ ภาษา ขนบธรรมเนียม ประเพณีที่แตกต่างกัน ประชาชนมีความเชื่อในทางไสยศาสตร์ มีพิธีกรรมบูชาภูตผี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ การแสดงจึงเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน และสะท้อนให้เห็นถึงการประกอบอาชีพความเป็นอยู่ได้อย่างดี การแสดงของภาคอีสานเรียกว่าเซิงนะครับ การแสดงเซิงเป็นการแสดงที่ค่อนข้างเร็ว กระฉับกระเฉง สนุกสนาน เช่น เซิงกระติบ เซิงโปงลาง เซิงกระหยัง เซิงสวิง เซิงดึงครกดึงสาก เป็นต้น นอกจากนี้ฟ้อนเป็นการแสดงที่คล้ายคลึงกับภาคเหนือ เช่น ฟ้อนภูไทเป็นต้นครับ
ต่อเนื่องจากวัฒนธรรมอีสานที่กล่าวมาเบื้องต้นนะคะ คือศิลปะการแสดงของภาคอีสานค่ะ ในอีสานมีการรวมกลุ่มของชนชาติต่างๆ เช่น ไทยลาว ภูไทย และแต่ละกลุ่มมีลักษณะแตกต่างกันตามเชื้อชาติค่ะ แต่ยังมีลักษณะคล้ายคลึงกันเป็นการแสดงที่เกิดขึ้นเพื่อพิธีกรรมทางศาสนา และความสนุกสนานค่ะ การรวมได้รำจะมีการแสดงพื้นเมืองของภาคอีสาน แสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมของชนพื้นเมืองกับสภาพชีวิตความเป็นอยู่ค่ะ แสดงของภาคอีสานจะเน้นจังหวะที่เร็วกระฉับกระเฉง จะทำให้เกิดความสนุกสนานและความรื่นเริง ทางนี้การแสดงของภาคอีสานยังสะท้อนถึงอาชีพของชาวอีสานด้วยค่ะ เช่น การเซิ้งเกี่ยวข้าว การเซิ้งตำข้าว เป็นต้นค่ะ
ลักษณะการแต่งกายของภาคอีสาน ผู้ชายส่วนใหญ่นิยมใส่เสื้อแขนสั้นสีเข้ม ที่เราเรียกว่าเสื้อม่อฮ่อม สวมกางเกงสีเดียวกับสีเสื้อจรดเข่า นิยมใช้ผ้าคาดเอวด้วยผ้าขาวม้า ผู้หญิงการแต่งกายส่วนใหญ่นิยมใช้ผ้าซิ่นแบบทอดทั้งตัว สวมเสื้อคอเปิดเล่นสีสัน ห่มผ้าใบเฉียง สวมเครื่องประดับตามข้อมือข้อขาและคอ
ค่ะ แล้วเราก็มาถึงช่วงตอบคำถาม คำถามของเราจะมีด้วยกันสามข้อ สามเซตค่ะ เซตละสองข้อนะคะ แล้วเราจะมีเวลาให้ ห้า วินาทีในการตอบค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ การแสดงใดเป็นการแสดงพื้นบ้านของภาคอีสานคะ คำตอบคือ หมอลำค่ะ มาต่อกันที่ข้อสองนะคะ เครื่องดนตรีชนิดใดที่นิยมในการใช้การในการใช้ประกอบการแสดงของภาคอีสานค่ะ คำตอบคือแคนค่ะ ถามยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังเหลือคำถามอีกสองเซตค่ะ เราไปต่อกันเลย
มาต่อกันเลยกับคำถามเซตสองนะครับ พร้อมตอบกันหรือยัง โอเค ชาวอีสานมักนิยมใช้อะไรในการกินข้าวเหนียว เฉลยนะครับ ใช้มือตามวัฒนธรรมท้องถิ่นครับ มาต่อกันเลยกับข้อที่สอง ลักษณะของทำนองเพลงที่ใช้ในการแสดงเซิ้งของภาคอีสานเป็นอย่างไร เฉลยนะครับ ทำนองเร็วสนุกสนานมีจังหวะเร้าใจครับ หมดแล้วคำถามเซตสองแต่ว่าความสนุกยังไม่หมดเท่านี้ยังมีคำถามเซตสามรออยู่ เชิญรับชมต่อเลยครับ
คำถามข้อที่หนึ่ง ประเพณีบุญบั้งไฟของชาวอีสานจัดขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ใด เฉลยคำตอบก็คือข้อ บี จัดขึ้นมาเพื่อขอฝนจากเทพยดา ข้อต่อไปข้อที่สอง อาหารใดที่เป็นที่นิยมและถือเป็นอาหารประจำถิ่นของภาคอีสาน เฉลยก็คือข้อ บี ส้มตำ
จบไปแล้วนะครับกับคำถามสามเซตทุกคนตอบกันได้หรือเปล่า โอเคท้ายนี้เรามีองค์ความรู้มาบอกนะครับ จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง หรือที่เรียกกันว่าอีสานใต้มีห้าจังหวัด ได้แก่นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับ และจริงๆแล้วการแสดงของภาคอีสานยังมีอีกมากมายเลยครับ แต่ว่าวันนี้เราหยิบยกกันมาเพียงเท่านี้ ถ้าอยากจะรู้เพิ่มเติมสามารถหาได้ในโลกโซเชียลครับ